ทุกคนเขาน่ารักกันมากนุกปายเขาเขาคู่กันจริงๆเขาน่ารักกันเขาพร้อมที่จะแบบ ไม่รู้นะเขาเล่นเวลาเขาเล่นน่ะมันเหมือนแบบ ไม่ต้องพูดอะแค่ เหมือนเขาส่งซิกให้กันเขาทำตามกันได้หมดเขาแบบ พร้อมที่จะตามคนนึงส่งซิกอีกคนนึงทำตามเหมือนรู้กันเลยอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยอ่ะอืมแต่เขาน่ารักมากปายสวย นุกหล่อ น้องน่ารักมากเมื่อคืนน้องน่ารักมากแล้วเขาแบบขึ้นมาก็ใส่เพลงเลยทุกคน แทบจะไม่พูดเลย เมื่อคืนนี้แบบมาแบบว่าขึ้นมานี่คือแบบ ร้อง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 แล้วลงอะอะไรประมาณนั้นนะ คือน่ารัก
นุกปายสวัสดีครับ
โย่เฮ้ย พากูเหนื่อยอีกแล้ว พากูเหนื่อยอีกแล้ว
ทำให้ใจฉัน
เธอมาทำให้ใจฉันคิดไปไกล
อยากจะบอกให้เธอลดหน่อย
ลดลงขนาดไหนครับพี่ปาย
ลดความน่ารักลงมานิดนึง สุดยอด เธอรู้ไหมว่าใจฉันมันเจียนละลาย
มันเทียนละลาย
เธอนั้นส่งยิ้มมาก็จะบ้าตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้ อย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหมจ้องตาเธอที่ไร
ที่รัก
แล้วฉันก็วนก็วายทุกทุกทีอยากจะบอกว่ารักเธอแล้วไม่หมดแล้วตรงนี้ฉันคงทำไงดี
ไงดีเมื่อกี้การทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอเย้ วันนี้
หาวนิดหน่อยหาวนิดหน่อย สองสอง
โอ้ โยกย้ายใจเองป่ะฮึบฮึบฮึบเยี่ยมมากไปเลยไปเลยไปเลย
คุณแม่
โอ้โหมันเรียกคุณแม่นะ ขอขอ เธอรู้ไหมว่าใจฉัน สุดยอดเมื่อเธอนั้นส่งยิ้มมาก็แทบบ้าตาย
สอง
ยกมือโอ้โอ้โอ้ อย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหมจ้องตาเธอที่ไร เห็นฉันก็วนก็วายทุกทุกที
อยากจะบอกรักเธอแล้วแต่บอกแล้วตรงนี้ฉันกลัวเธอได้ดี มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ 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 สาวสาวจ๋า มาน้ำไผ่มานี่มาน้ำบอย
มาน้ำผัวค่ะพี่ปาย
เอา มาน้ำผัวขอกลับน้ำไหนบ่ละ
อยากกลับแล้วอยู่กับแต่ผัวบ่อยกลับ
โอ้ย
ดึกดื่นค่ำคืนเจ้ามาคนเดียวให้ได้ไม่สมวัดนอนละดูทรงคือเมาไม่ต้องเราขาวหรือว่าไปเอาเธอได้มาเจ้าคือเมาแท้อ้อนลงแง่แหละ ซ้อมเดินโดนเดิบเจ้าพอใส่เกิบโอ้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  รถไอซ่อนมาสามมันใจตอนนี้เธอนั่งดีๆมันคงได้
星空，星空，星空。
我ในโลกนั้นมาเอาความห่วงใยที่ให้เจ้าไปขอเธออย่าสับสนว่าคนเดียวมันหนาวให้ไอไปส่งเด้อ หัวเจ้าบ่สบายให้ไอไปส่งเด้อ